สวัสดีครับนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องครูเที่ยง and ครูอ้อน Channel นะครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างเนาะเสียงชัดเจนไหมครับผม <laughs> เสียงเป็นยังไงบ้างครับรบกวนคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ คุณพัทรนันท์มือพิณสายโหดโอ้สวัสดีครับผม สวัสดีครับโอ้มา คนแรกเลยนะครับ มาคนแรกเลยเนาะ นะครับ วันนี้นะครับก็ สวัสดีคุณนายน้อยแวนซิ่งนะครับนายน้อยแวนซิ่งนะครับ สวัสดีครับผม นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ หลังจากที่ห่างหายไป1วันนะครับ เว้น1วันเนาะ นะครับวันนี้ก็จะมานะครับตามหัวข้อนะครับ ที่ครูเที่ยงได้ขึ้นหัวข้อไว้นะครับ ก็คือสอนคีย์บอร์ดนะครับลูกทุ่งนะครับ จังหวะรำวงนะครับ วันนี้มาในจังหวะรำวงเนาะ เพลงใจนางเหมือนทางรถนะครับ เพลงลูกทุ่งเก่าๆนะครับ หวังว่าหลายท่านก็จะคุ้นหูเป็นอย่างดีนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับเพลงนี้ก็ ชัด โอเคครับผมขอบคุณมากครับชัดเจนนะครับ เสียงดนตรีอาจจะ เบาหรือว่าแรงไปนะครับ ชัดเจนครับขอบคุณหลายๆครับ เพลงนี้นะครับก็จะมีจังหวะรำวงนะครับ จังหวะรำวงเนาะนะครับ จังหวะรำวง นี้จังหวะรำวงก็จะมีหลายๆรำวงนะครับ จังหวะหลายๆรำวงนะครับผมสวัสดีครับคุณบุญเติมสวัสดีครับสวัสดีคุณ กมลศักดิ์นะครับ ติดตามครับขอบคุณหลายๆครับนะครับ ประมาณนี้นะครับ จังหวะรำวงนะครับ เพลงนี้หลายๆท่านก็จะคุ้นหูเป็นอย่างดีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับฝาก ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ เดี๋ยวเล่นให้ฟังเนาะ นะครับ เอาแบบ พอเป็นตัวอย่างนะครับพอเป็นตัวอย่างนะครับ เพลงนี้ก็จะเป็น ช้าๆก่อนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเล่นเร็วนะครับ เล่นฝึกช้าๆวันนี้มาใน คีย์บอร์ด พาสเทลสยามคีวันเหมือนเดิมนะครับ ร่วมกับ One Man Band นะครับ ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับตัวอย่างนะครับผมตัวอย่างนะครับเดี๋ยวจะพาเล่นนะครับไปทีละบรรทัดนะครับไปทีละบรรทัดเนาะ นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ คุณบุญเติมถามว่า ตอนนี้จัดรายการที่ไหนครับจัดรายการที่สารคามครับผมสารคามนะครับ คุณเที่ยงทำงานอยู่ที่มหาสารคามนะครับติดตามตลอดครับเพิ่งดูตอนไลฟ์สดวันนี้ครับขอบคุณหลายๆครับ คุณแสงบอกครับแสงบุรินทร์แม่นบ่ครับ แล้วก็ คุณ เอฟชิดบอกครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาเล่นไปทีละบรรทัดนะครับเพลงนี้อยู่ในคีย์ G นะครับ อยู่ในคีย์ major นะครับคีย์ major คำว่า minor กับ major เนี่ยนะครับต่างกันนะครับเช่น ยกตัวอย่างเนาะเช่น C คอร์ดหลักๆที่เล่นในลูกทุ่งหมอลำเนี่ยนะครับจะมีอยู่2คีย์นะครับก็คีย์ minor กับ major นะเช่น ตามจริงมันก็จะมี dim ด้วยนะครับ มี dim มีอะไรด้วยแต่ว่าเราจะพูดถึงแค่ major กับ minor นะครับ minor ก็คืออย่างเช่นเอาง่ายๆ A minor A minor ก็คือลาโดมีใช่ไหมครับ ที่ครูเที่ยงเคยสอนไปในหลายคลิปนะครับ นี่คือ A minor นะครับแต่ถ้า A major ก็จะเป็นโดโดตัวนี้นะครับจะเป็นโด sharp ตัวนี้ นะครับเพลงนี้เล่นคีย์ G ครับผมเล่นคีย์ G นะครับเล่นคีย์ G G major นะครับไม่ใช่ G minor นะครับ หรืออย่างเช่นเพลง หลายๆเพลงที่ครูเที่ยงเคยสอนไปก็อยู่ G minor ใช่ไหมครับ G minor ก็จะเป็นซอน T flat แล้วก็ เรนะครับอันนี้คือ G minor นะครับ แต่ถ้าเป็น G เฉยๆแบบนี้นะครับตัว G ตัวเดียวเนี่ยนะครับตัว G ใหญ่ตัวเดียวก็จะเป็น G major นะครับเสียง T จะเป็น T natural นะครับหรือว่า T ตรงตัวเนี้ยเนี่ยริมขาวตัวเนี้ยนะครับไม่ได้ใช้ตัวนี้นะครับจะใช้ตัวนี้ นะครับ สเกลของ G major จะเหมือนกับ E minor นะครับ เหมือนกันกับถ้าเทียบง่ายๆก็คือ minor กับ major มันจะคู่กันนะครับคู่กันเช่น A minor จะคู่กับคอร์ด C ใช้สเกลเดียวกันนะครับใช้สเกลเดียวกันก็คือ ถ้าเป็น C minor เนาะถ้าเป็น C major โดเรมีฟาซอลลาทีโดถ้าเป็น A minor ก็คือใช้ตัวเดียวกันนะครับใช้ตัวเดียวกัน ทีนี้มาดูคอร์ด G ที่จะเล่นเพลงใจนางเหมือนทางรถนะครับ เพลงนี้เล่น ก็คือติด sharp เดียวนะครับคือ F sharp ตัวนี้นะครับติด F sharp ตัวเดียวนะครับF sharp เหมือนกับ E minor ครับ E minor ก็ F ติดตัวเดียว ครับถ้า E minor ก็จะเป็นตัวนี้นะครับมีซอนทีนะครับถ้าเป็น E minor นะครับ ใช้สเกลใช้บันไดเสียงเดียวกัน ก็จะมี ถ้าเป็นคอร์ด G อันเดียวกันนะครับ ก็คือใช้ F sharp ตัวเดียวนะครับ E minor หรือคอร์ด G ใช้ตัวเดียวกันนะครับ สเกลมีตัวไหนบ้างเดี๋ยวมาดูสเกลก่อนนะครับก็คือซอนนะครับซอนคือตัว G เนาะตัวหลักนะครับซอนลา ที โด เรมีฟาฟา sharp ฟาซอน นะครับนี่คือสเกลนะครับก็ไล่กับซอนฟา sharp มี เร โดทีลาซอน นี่คือสเกลของคอร์ดคีย์ G นะครับ สเกลก็จะมีอะไรบ้าง 1 คอร์ด G major A minor นะครับ B minor C D E minor นี่คือคอร์ดที่ใช้ในสเกลเพลงนี้นะครับ ส่วนมากก็จะใช้ E minor กับคอร์ด G เนาะหลักๆนะครับเวลาจับนะครับจะจับแบบนี้นะครับ G ก็มือซ้ายจะอยู่ที่ซอนโดมีซอนที ซอนทีเรนะครับซอนทีเรนะครับเวลาเปลี่ยนเป็น E minor ก็ย้ายนิ้วโป้งมาไว้ที่มีเห็นไหมครับเนี่ย นะครับอันนี้คอร์ด G นะครับซอนทีมี ซอนทีเรนะครับถ้า E minor ก็ย้ายนิ้วโป้งมาเป็นซอนทีมีเห็นไหมครับ ก็ย้ายอยู่นี้นะครับ E minor E minor G E minor G E minor ถ้าเป็น A minor ก็ย้ายมานะครับ ลาโดมีเหมือนเดิมนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงทีละท่อนนะครับเพลงนี้เล่นจังหวะ2 4นะครับ2 4ก็คือ ตึงป๊อกตึงต๊อกตึงต๊อกตึงเพลงส่วนมากจะเล่น4 4ใช่ไหมครับตึงต๊อกต๊อกต๊อกตึงต๊อกต๊อกต๊อกตึงอันนี้คือเขาเรียกว่านับแบบ4 4นะครับนับก็คือ1 2 3 4 1 2 4แต่เพลงนี้เล่นนับแค่1 2 1 2 1 2 1 2นะครับเดี๋ยวฟังจังหวะของรำวงนะครับเดี๋ยวฟังก่อนเนาะให้ฟังเดี๋ยวเข้าใจก่อนทำความเข้าใจนะครับ1ตึง ป๊อก ตึง ป๊อก ตึงนะครับป๊อก ตึงนี่คือจังหวะ2ป๊อก ตึง ป๊อก ตึงเปลี่ยนคอร์ดสามารถเปลี่ยน สมมติดูคอร์ดนะครับ ตึง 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 G G A minor G G A minor E minor E minor G อ๋อเดี๋ยวนะครับ ขอฟังเสียง D50 ของพาเทลนะครับเสียงอันนี้ต่อกับโปรแกรมครับอันนี้ใช้เสียงจากโปรแกรมในคอมพิวเตอร์นะครับก็คือ One Man Band นะครับ One Man Band นี้จะได้ก็คือคนที่ซื้อคีย์บอร์ดกับครูเที่ยงนะครับครูเที่ยงจะแถมโปรแกรมให้นะครับ ใช้โปรแกรม One Man Band นะครับโปรแกรม One Man Band เนี่ยใช้เสียงจากคีย์ใช้เสียงไม่ได้ใช้เสียงคีย์บอร์ดนะครับตอนนี้ใช้เสียงจากคอมพิวเตอร์นะครับโดยคีย์บอร์ดสั่ง MIDI นะครับเป็นคีย์บอร์ดต่อ MIDI เข้าไปนะครับ D50 ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือเสียงที่อยู่ในโปรแกรมนะครับ อันนี้คือเสียง D50 นะครับที่อยู่ในโปรแกรมเนาะแล้วก็เสียง อันนี้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดู เมื่อกี้ฝึกนับจังหวะเนาะทีนี้เรามาฝึกเล่นนะครับเดี๋ยวครูเที่ยงจะใช้เสียงแอคคอร์เดียนนะครับวันนี้ แล้วนับนะครับ1 2 3 4 ทีทีนะครับทีทีเลทีทีทีเลลาทีเล นะครับ วางนิ้วนี้นะครับ นิ้วโป้งอยู่ที่เสียงเลลานะครับนิ้วชี้อยู่ที่เสียงทีแล้วก็นิ้วกลางอยู่ที่เสียงเรนะครับ ทีทีเรลาทีเล นะครับท่อนแรกนะครับท่อนแรกนะครับเดี๋ยวไปทีละท่อนเนาะ เอาเมโลดี้ก่อนนะครับเอาเมโลดี้ก่อนนะครับ ใหม่นะครับ ทีที นะครับ มาแล้ว ทีที เล ลาเลลาทีเลเดี๋ยวตั้งกล้องใหม่นะครับทีทีเลลาทีเล ทีเลเลลาทีเล นะครับประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับบ๊อบบี้สวัสดีครับผม เอาใหม่นะครับ บรรทัดที่1นะครับ ทีที เลลาทีเล ทีเลเลลาทีเลลาทีเลมีทีนี้นิ้วโป้งจะมาอยู่ที่ทีนะครับ ลาทีนะครับพอ ริบลาทีเลมี เพราะว่าเราจะเล่นเสียงฟาชาร์ปตัวนี้เราต้องใช้นิ้วนางในการกด นะครับเอาไหมนะครับ ที เลลาทีเล ทีเลเลลาทีเล ทีนี้ลาที ใช้นิ้วโป้งมาอยู่ที่ทีใช้นิ้วชี้ไปกดที่ลาลาที ลาทีเลมีนะครับบรรทัดที่2ลาทีเลมีฟาลาเลมี นะครับเอาใหม่นะครับช้าๆนะครับ <laughs> สวัสดีครับผมคุณสามารถกัดนอกนะครับโอ้เป็นยังไงนอกครับ เอาใหม่นะครับ ลีที เลลาทีเล ทีเลเลลาทีเล ลาทีเลมีฟาลาเลมีเลทีเลทีที สังเกตมันจะลงส่วนมากจะเป็นทีนะครับ ส่วนมากจะเป็นทีนะครับโน้ตไม่เยอะนะครับแต่สลับไปสลับมาสลับไปสลับมานะครับเพราะฉะนั้น ค่อยๆฝึกนะครับท่านไหนที่ อยากฝึกเพลงนี้ก็ค่อยๆฝึกนะครับสเกลอาจจะเพลงโน้ตอาจจะสลับไปสลับมานิดนึงนะครับผมสวัสดีนะครับทั้ง10แจ็คท่านละนี่ <laughs> 13 14 ท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับโอ้นอนดึกนะครับเมื่อนี้ตี 4 ทุ่มแล้วนะครับเอาไหมนะครับ ทีทีบรรทัดที่1บรรทัดที่2เอาบรรทัดที่1บรรทัดที่2ให้คล่องก่อนนะครับ เอาใหม่นะครับ ทีที เลลาทีเลช้าๆนะครับ ทีเลเลลาทีเลนิชิลาทีโด เลฟาลาเลมี ฟาทีสนอฟาฟาทีเลมีเดี๋ยว ตัวนี้ผิดนะครับฟาทีเลมีนะครับ แกะสดๆนะครับเพลงนี้แกะเมื่อกี้นี่นะครับ โอเคนะครับ เอาใหม่นะครับทีที เลลาทีเล ทีเลเลลาทีเล ลาทีเลมีฟาทีเลมีเลทีเลทีที นะครับอันนี้คือจบ2บรรทัดแล้วนะครับ จบ2บรรทัดแล้ว <laughs> แรงๆฝนบ่ตกโอ้ยพอปันกันเบิดอาจารย์เอ้ยอยู่ใส่กระได <laughs> นะครับ สามารถกัดนอกนะครับ ต่อไปนะครับ บรรทัดที่3นะครับบรรทัดที่4นะครับ บรรทัดที่3นะครับผม บรรทัดที่3ก็จะ ถึงไหนล่ะครับถึงทีทีนะ ทีทีเลมีทีที ทีที บรรทัดที่3นะครับทีทีเลมีเลทีลา สังเกตนะครับ จะไขว้นิ้วนะครับนิ้วกลางจะข้ามแล้วนะครับทีนิ้วโป้งอยู่นะครับตอนนี้บรรทัดที่3ใหม่นะครับช้าๆทีที เลมีเลทีนิ้วกลางข้ามลา ซอน ที ทีลาซอนมีซอนลา นะครับ บรรทัดที่3อาจจะ กลับไปกลับมานิดนึงนะครับทีทีเลมีเลทีลาทีลาซอนมีซอ ลาซอนลาทีซอน นะครับ สวัสดีครับคุณอนันต์พันลำพูนนะครับสมาชิกของเฮานะครับสมาชิก VIP เนาะ สมาชิกนี่สามารถขอเพลงได้เลยครับ <laughs> สิจัดลำดับให้นะครับผม เพิ่นสมัครสมาชิกนะครับท่านใดที่สนใจสมัครสมาชิกก็กดข้างล่างได้นะครับมีปุ่มสมัครสมาชิกครับ เดือนละ80 บาทนะครับผม <laughs> เอาใหม่นะครับบรรทัดที่3ใหม่นะครับ ทีทีเลมีเลทีลาทีลาซอนมีซอ ลาซอนลาทีซอน นี่บรรทัดที่3นะครับค่อยๆค่อยๆแกะนะครับใครท่านไหนไม่ทันก็กลับไปนะครับท่านกลับไป คุณครูครับหลักการตัวโน้ตครูไม่ลองสอนแบบ1 2 1 2 1 2มันจะยากครับเพราะว่าเราจะมา1 2 1 2 3เดี๋ยวมันจะยากครับ แต่ถ้าเราเป็นโน้ตนี่ที ทีทีเลมีเลทีลาเนี่ยครับเราจะร้องได้แล้วเราก็จะรู้ว่าโน้ตมันคือโน้ตตัวไหนนะครับอันนี้ก็คือเป็นวิธีการเนาะเป็นเทคนิคของแต่ละท่านไปนะครับแต่ว่าครูเที่ยงขอใช้วิธีการนี้นะครับเพื่อให้ง่ายต่อการท่องนะครับ ต่อการฝึกท่องนะครับท่านท่องโน้ตได้นะครับท่านก็จะ สามารถที่จะเล่นได้เร็วขึ้นนะครับขอให้นิ้วท่านถูกก็พอนะครับ เอาใหม่นะครับ บรรทัดที่3อีกครั้งหนึ่งช้าๆทีทีเลมีเลทีนิ้วกลางข้ามลาทีลาซอนมีซอ ลาซอนลาทีซอนนะครับทีนี้บรรทัดสุดท้ายนะครับ ลาซอนมีซอนลาซอนลาซอนมี เอาใหม่นะครับบรรทัดที่4ลาซอนมีตอนนี้นิ้วโป้งอยู่ที่เสียงมีนะครับลาซอนมีซอนลาซอนลาซอนมี ซอนลาซอนลา ซอนลาซอนลาซอนทีลาซอน ซอนลาซอนลาซอนทีลาซอนอันนี้ท่อนสุดท้ายนะครับท่อนสุดท้ายบรรทัดที่4นะครับบรรทัดที่4ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ลา ลาซอนลาซอนมีซอนลาซอนลาซอนมี ซอนลาซอนลาซอนทีลาซอน สวัสดีครับผมสวัสดีครับจากสุราษฎร์นะครับคุณสมบูรณ์ลิวันนะครับผม คุณ อะไรเนาะนี่ครับอักครูมหานะครับสวัสดีครับครูดูแลสุขภาพด้วยนะครับครับผมครับผมขอบคุณหลายๆครับผม นะครับทุกท่านขอให้รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้นะครับ หลายๆท่านก็ขอบคุณนะครับนักเรียนออนไลน์นะครับที่สมัครเรียนออนไลน์นะครับเพราะว่า หลายท่านก็อยู่ที่บ้านเนาะนะครับไม่ได้ไปไหนนะครับก็ ใช้เวลาว่างฝึกเล่นดนตรีนะครับคลายเครียดนะครับผม โอเคนะครับทีนี้เมื่อกี้เล่นจบไปแล้วนะครับเล่นจบไปแล้วหนึ่งรอบนะครับทีนี้เอาใหม่ทั้งเพลงช้าๆทั้งเพลงนะครับ ท่านไหนที่ไม่ทันก็ไปรีดูใหม่ได้นะครับ <laughs> ไปรีดูใหม่ได้เนาะนะครับ เอาใหม่นะครับ ทีที เลเอาใหม่นะครับทีที ทีนิ้วชี้ทีที เลลาทีเล ทีเลเลลาทีเลลาทีเลมีฟาทีเล ทีทีบรรทัดที่3ทีทีเลมีเลทีลาทีลาซอนมีซอ ลาซอนลาทีซอนลาซอนมีซอนลาซอนลาซอนมี ซอนลาซอนลาซอนทีลาซอน นี่จบแล้วนะครับ intro นะครับแล้วก็คอร์ดทีนี้จะมาพูดถึงคอร์ดนะครับคอร์ด G นะครับ หลายๆท่านงงว่าเปลี่ยนคอร์ดตรงไหนเปลี่ยนคอร์ดตรงที่โน้ตตรงนั้นตกเลยนะครับ เช่น ทีทีเลเลลาเลลาทีเลเนี่ยเลปุ๊บก็ลงคอร์ด G เลย นะครับทีเลเลลาก็คอร์ด G ไปเรื่อยๆนะครับ ทีเลเลลาทีเลลาทีเลมีพอมีใช่ไหมครับ ลาทีเลมีบรรทัดที่2ก็ลง E minor นะครับฟาทีเลมีก็ E minor ไปเรื่อยๆนะครับ เลทีเลทีทีก็กลับไปคอร์ด G นะครับมาก็อยู่แบบนี้นะครับ ทีที นะครับทีทีเลมีเลทีลาบรรทัดที่3ทีลาก็ A minor ก็มาลงลาโดมีนะครับมือซ้ายก็ลาโดมีนะครับ A minor ก็กลับไป G ทีลาซอนมีซอนก็ไปคอร์ด G นะครับ ทีลาซอนมีซอนลาซอนลาทีซอนลาซอนมีซอนลาบรรทัดที่4ลาซอนมีซอนลาก็มาลง A minor นะครับ ซอนลาซอนมีซอนลาซอนมีก็ E minor นะครับซอนลาซอนลาซอนทีลาซอนจบด้วยคอร์ด G นะครับ สวัสดีครับคุณดนัยชัยชุมแสงนะครับผมอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวมาดูทีนี้ เดี๋ยวจะเล่นคอร์ดไปด้วยนะครับเล่นคอร์ดไปด้วยเอาช้าๆเนาะเดี๋ยวเอาความเร็วลง ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ ช้าๆนะครับ จังหวะรำวงนะครับช้าๆเนาะ ช้าๆเลยครับ สัก100นะครับ ประมาณสัก101หรือ99ประมาณนี้นะครับ สโลว์กลองมาก่อนนะครับ นิ้วพร้อมนะครับอยู่ที่นิ้วชี้อยู่ที่เสียงที A minor A minor ไหมครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับคุณสนสากุลาสวัสดี ครับ ครูจากอุบลสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมประมาณนี้นะครับท่านไหนที่ ไม่เข้าใจก็สามารถไปรีดูใหม่ได้นะครับไปย้อนดูใหม่ได้เนาะนะครับก็เพลงนี้อาจจะซับซ้อนนิดนึงครับซับซ้อนนิดนึงนะครับก็ทำความเข้าใจนะครับแล้วก็เป็นคีย์ E minor นะครับคีย์ E minor นี่ยังไม่ได้สอนนะครับหรือว่าคีย์ G นี่ยังไม่ได้สอนเนาะคีย์ทาง major นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะ เพียงพอเพียงแค่นี้นะครับสำหรับท่านที่อยากฝึกฝนนะครับโน้ตเพลงนี้ก็จะไปอยู่ใน น่าจะอยู่ในเล่มที่2หรือเล่มที่3นะครับตอนนี้เล่มที่2นี่น่าจะ รวบรวมอยู่นะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับตอนนี้นะครับปกอะไรก็ เสร็จแล้วนะครับผม นะครับเพลงวันนี้ก็คือใจนางเหมือนทางรถนะครับคีย์ G นะครับจังหวะรำวงนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาทีหลังเนาะ นะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็ ลำบากนิดนึงนะครับ <laughs> ไม่ใช่ลำบากนิดนึงลำบากเยอะอยู่นะครับลำบากเยอะอยู่เนาะก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันเนาะไทยพี่น้องมันเฮานะครับผม พบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูเที่ยงก็ จะขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ